ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ
ที่พลัง
มีคะแนนนำถือว่าได้รับชัยชนะหรือยังคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ต้องขอบคุณประชาชนมากกว่า บอกสื่อกราบขอบพระคุณด้วย ต้องขอบคุณประชาชนมากกว่าที่ให้โอกาสแล้วก็ออกมาใช้สิทธิ์กันแบบ ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้ ยิ่งกว่าเลือกตั้งใหญ่นะครับ ผมเองก็เป็นมาแล้วสามครั้ง
ไป
ก็อยู่ในวังวนของพื้นที่ตลอด ตั้งแต่ปี ห้าสิบ ก่อน ห้าสิบ สักปีหนึ่ง แล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้ก็ สิบสาม ปีกว่า ไม่เคยหยุดเลย ครับอย่างผม ก็เดี๋ยวแล้วแต่คะแนนยังไม่ได้รวมเลยครับ
แต่ตอนนี้ก็นำอยู่มากทีเดียวก็น่าจะมีชัยชนะ
ไม่ไม่ทราบอาไม่รู้ว่านำเท่าไหร่ ก็ต้องขอบคุณท่านสสจากเมืองกาญจากนครปฐม
Record แล้วนะ
สสรูปหล่อที่สุดในประเทศไทย
โอเคเลย
สสปาล์มถาปกรณ์มาจากสมุทรปราการครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ
อ๋อเสียงโอเคนะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณสื่อด้วยนะครับ ขอบคุณทุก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 แขนงทุกสื่อ
ก็ตอนนี้คือในส่วนของพรรคก็ถือว่ามีคะแนนนำ
ครับ
ค่ะแต่ว่าการได้กลับมาอ่าเป็นสสอีกครั้งหรือว่าได้รับเลือกตั้งในครั้งนี้อีกค่ะส่วนตัวอาร์มรู้สึกยังไงคะ
แต่ว่านี่คนที่จะเป็นสสนี่ต้องอดทนมากครับ ไม่ใช่ว่ารูปหล่อและสวยเป็นสสไม่ใช่อะต้องให้ประชาชนติดตา ต้องเห็นหัวประชาชน อยู่กับประชาชนตลอด อย่าดูถูกคนจน <coughs> อาเนี่ย ถ้าพูดแบบสมัยโบราณเขาเรียกว่ากำพืช ของอาเนี่ยเป็นลูกชาวนา ก็หนูก็เห็นว่าที่บ้านนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษแบบคนอื่น หรือว่าแบบที่ไหนเลย ก็คือชาวนาธรรมดานี่เอง เพราะฉะนั้นการทำงานของอามาเนี่ย ก็สุดท้ายของชีวิต อุทิศให้สมุทรปราการบ้านเกิด ครับ และการหาเสียงของอาเนี่ย ไม่เคยโจมตีใคร พูดธรรมดานะฮะไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีใคร ไม่มีมึงอีพาโวยอะไรไม่มีครับ ไม่มีไม่มีเด็ดขาดไม่ใช่นโยบายแล้วไม่ใช่นิสัยนิสัยของอาด้วย
ตอนนี้เป็นกังวลไหมคะเรื่องมีการร้องเรียนอะไรต่างๆนะคะ
เอาร้องเรียนนี่ธรรมดาอยู่แล้วครับมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องแก้ไขไปเพราะว่าเรา อาคิดว่าอาเป็นคนบริสุทธิ์แต่ตั้งแต่เกิดมาชีวิตเนี่ย เล่นหนังมาสี่สิบเก้าปีปีที่ห้าสิบนี่ไม่เคยทำผิดอะไรเลยครับ ทำผิดก็คือ ขับรถเร็ว ผิดกฎจราจรแค่นั้น ก็ไม่ตั้งอื่นไม่มี
ค่ะดังนั้นในในกระบวนการอย่างการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะก็ ในกระบวนการที่มีการร้องเรียนไปทางกกตเราเป็น กังวลอะไรหรือว่าให้ว่ากันไปตาม ขั้นตอนต่างๆ
ไม่ไม่กังวล
แต่ตอนนี้ต้อง
ไม่กังวล
ต้องรอประกาศผลเป็นทางการอีกที
ครับ ต้องรอ
ทางผู้ใหญ่ในพรรคท่านหัวหน้า ท่านพลเอกประวิตรว่ายังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้คุยเลยครับ นายก็คงยุ่งไปช่วยพี่น้องที่ จังหวัดเลยน้ำท่วม แล้วก็ดูแลหมด ผมชื่นใจมากๆก็คือ รัฐบาลลุงตู่เนี่ยไม่เคยด่าคน แล้วก็เห็นมานะ สลัมพี่น้องที่อยู่ตามสลัมริมคลอง ที่ไหนก็แล้วแต่ในวิถีชุมชนในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้เป็นตึกที่เป็นเป็นบ้านที่แบบสวยๆงามๆแบบน่ารักน่ารัก ผมว่า เป็นวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆจะไม่เห็นสลัมอีกแล้วต่อไป แล้วผมไม่เห็นพรรคนี้ด่าคนนะ
ได้แจ้ง ผลเลือกตั้งล่าสุดไปให้ทางผู้ใหญ่ในพรรค
ยังไม่ยังไม่จบครับ ครับ
แต่ว่าณตอนนี้ถือว่าเราสบายใจหรือยังคะโอ้โหแบบน่าจะนำโด่งแล้วอะค่ะ
ก็ ต้องถามอ่ะถามถามพี่ใหญ่
อ่าต้องดีใจดีใจได้หรือยังคะดีใจได้แล้วมั้ง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พูดดิพี่ใหญ่พูดหน่อย
ครับครับ ก็ก็รู้สึกดีใจนะนี่พูดจริงๆนะ ตามที่พี่กรุงเขาพูดมา คือพื้นเพแล้วก็นิสัย ของพี่กรุงนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่กับชาวบ้านให้ความสนิทชิดเชื้อกับพรรคผู้เออกับพรรคพวกเพื่อนฝูงก็เหมือนกันพี่กรุงให้ความสนิทชิดเชื้อเป็นกันเองนะครับเป็นพี่เป็นน้องด้วยความรักด้วยความสามัคคีซึ่งกันและกันต้องยอมรับจริงใจ ก้นบึ้งของหัวใจพี่กรุงเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปใส่ร้ายป้ายสีไปด่าเดืออะไร ผมเป็นสสเป็นไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปไม่มีใครอยู่จนตาย เนี่ยเอาเอาสสสสนครปฐมจะ
ไม่เป็นไรก็ยินดีกับกงอยู่แล้วแหม
ยินดี
เนี่ยค่ะว่าจะแสดงความยินดีกันได้ยังเหรอคะ
อ้าว
อ่าแสดงความ
หอมคนละทีป่ะ หอมหน่อย
ลูกชายลูกชายอ่ะลูกชาย
เฮ้ย
ภรรยาภรรยา
ภรรยาอ่า
เขินเขิน
เออค่ะ นะคะ
ไม่มีไม่มีเพราะครอบครัวก็เหนื่อย เพราะว่าอา นอนตีหนึ่งตื่นตีสี่
หอมอีกทีได้ไหมคะ
อ้าว
มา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 เจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาว
โอ้ยไม่
อ่า
ไม่ไม่ไม่ดีกว่าไม่
อ่ะมาเจ้าสาวมาเจ้าสาวมา
ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำไม
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
เขา
หนูไม่ได้แต่งนะ
ค่ะก็ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ร่วมแสดงความยินดีนะคะ นะคะอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะคะ
ยังไม่เป็นทางการ
อีกสามชั่วโมง
ค่ะ ต้องรอรอทางกกตประกาศให้เป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ได้
จะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชน
เหมือนเดิม ประกาศผ่านสื่อ ที่เท้าพี่น้องทุกคน เห็นว่ากรุงศรีวิไลนั้น ยังมีประโยชน์ พี่น้องเลือก ครับ
ขอให้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
จับมือดูดู
นะครับ ครับ
ดูมานี่
อ่ะดู
เอานับ
ตามมา
มาเร็วมาเร็ว นับ
สักครู่นะครับ ครับ รอคุณช้าด้วย
โอเค
สักครู่ขออีกรูปหนึ่งค่ะอีกรูปหนึ่งค่ะ
ขออีกรูปนึงครับขออีกรูปนึงครับ
เอาลงก่อนลงก่อนก็
อ่าอ่าเอาใหม่
ห้าสี่สามสองเย้ นับแบบละครเลย
ขอบคุณค่ะ
แต่เล่นละครเป็นหลวงพ่อก็โดนโดนไปบอกว่า อามันไม่ไปทำมากินอะไรแล้วหมดปัญญา
ตอนนี้อาเป็นสสแล้วอาไม่ได้เป็นอ่า
ละครนั้น
ละคร
ตั้งแต่ปีห้าหก
อ่าแล้วมา on air ใหม่ใช่ไหม
แล้วเนี่ยจะเอาอังกอร์มาฉายอีกแล้วเนี่ย อังกอร์ก็มีอาอยู่เล่นทั้งเรื่องเป็นพระเอกเลย ก็ไม่เป็นไรว่ากันไป
แต่
ว่ากันไป
ก็อันนี้ที่เขามีตรวจสอบอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ
ขอเท่ๆรูป
โอเค
อ่า เอาแบบเห็นโลโก้อ่าเลยครับอ่า
นายกรุงศรีวิไลนะคะ เผือกนะคะก็ มีการนะคะก็คงต้องรอ
สอง
เป็นทางการแต่ว่าตอนนี้มีแถลงการนะคะก็ต้องรอของประชาชนนะคะแล้วก็มีบรรดาทางด้านสสพรรคพลังประชารัฐร่วม
พ่อกล้องนี้เลยค่ะ
วันนี้ไม่ได้มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคมา
ตอน ตอนนั้นตอนแรกเลยนะสมัยแรกเลยนะใส่วิกไปไปหาเสียงโดนร้องเรียน แล้วทาง ทาง ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า